สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องครูหนูสาพีอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นเช้าวันจันทร์นะคะ อากาศก็จะคล้ายๆฝนจะตกนะคะ วันนี้ที่อำเภอเมือง สิบเก้า องศานะคะ อากาศจะเย็นๆหน่อยนะคะ วันนี้เรามาดูการรีวิว รีวิวการเดินทางไปโรงเรียนของเราวันนี้นะคะว่า การจราจรจะเป็นยังไงนะคะ เมื่อกี้ออกจากบ้านมาประมาณ เจ็ดโมงสิบ สิบห้านาทีนะคะ ดูว่าจะใช้เวลาเดินทางกี่นาทีนะคะ มันจะออกเวลาประมาณนี้ แต่ว่าแต่ละวันการเดินทางของเราจะใช้เวลาไม่เท่ากันนะคะ ขึ้นอยู่กับการจราจรนะคะ ว่าวันไหนถนนโล่งหรือว่าวันไหน อ่า รถจะเยอะ จะติดมากน้อยแค่ไหนนะคะ เพราะว่าเรากำหนดไม่ได้ ถ้าออกเร็ว ถนนก็จะโล่งนะคะ แต่ว่าถ้าออกช้า รถก็จะเยอะมาก วันนี้ถือว่า ช่วงนี้ ตรงนี้ไม่ ไม่ติดนะคะ เดี๋ยวเราลองดูเข้าไปในตัวเมืองนะคะ ในตัวเมืองใจกลางเมืองว่ารถจะติดหรือเปล่านะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ดูขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะคะ เราก็จะถ่ายคลิปทั่วๆไปที่พบที่เจอเป็น อ่า ก็เรียกอะไรล่ะ ชีวิตประจำวันไปไหนมาไหนก็จะถ่ายคลิปมาลงให้ดูกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม แต่เป็นคลิปเกี่ยวกับการสนุกสนานเฮฮามากกว่านะคะ อืม มาดูวันนี้เราจะไปถึงโรงเรียนกี่โมงนะคะ จะใช้เวลาในการเดินทางกี่นาที อันนี้ตั้งกล้องไว้หน้ารถนะคะ บาง บางครั้งถ้าลงตกหลุมหรือถนนขรุขระกล้องก็จะคว่ำ ว้าว ติดไฟแดงแล้วจ้า ดูตอนเช้าไฟแดงจะทำไว้แป๊บเดียวค่ะ ไม่นาน อากาศเย็นก็จะทำให้แบบ คล้ายๆจะเป็นหวัดอย่างเงี้ยค่ะ คว่ำ มีน้ำมูก การจราจรวันนี้ก็ถือว่าบางเบานะคะ รถไม่ติด ติดเฉพาะไฟแดงเท่านั้นค่ะ วันนี้รถจะไม่ติดอาจจะเป็นเพราะว่าโรงเรียนมัธยมเขามีกิจกรรมแข่งขันทักษะทางวิชาการของสปม.แล้วโรงเรียนมัธยมให้เด็กเรียนอยู่บ้านนะคะ ออนแฮนด์นะคะ โรงเรียนมัธยมหยุดเรียนสามวันนะคะ เด็กทำงานอยู่บ้านค่ะ ครูก็จะนำเฉพาะตัวแทนแต่ละกิจกรรมมาแข่งขันไปแข่งขันทักษะนะคะ ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่รถไม่ติดในวันนี้นะคะ แต่ตอนนี้กำลังจะติดแล้วค่ะ ติดรถไฟค่ะ รถไฟกำลังจะมา เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ส่วนมากตอนเช้านี้ก็จะติดรถไฟทุกวันเลยนะคะ ถ้ามาประมาณนี้ นี่คือบรรยากาศ บรรยากาศ เอ่อ ข้างทางสถานีรถไฟนะคะ ตอนนี้ รอรถไฟผ่านไปก่อนแล้วเราถึงจะข้ามได้นะคะ เพื่อความปลอดภัยของเราค่ะ เราดูนะคะ รถไฟกำลังจะมาแล้วค่ะ ขณะนี้เวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีนะคะ ข้างๆนี้ก็จะเป็นข้างหน้าเราขวามือข้างหน้าเราก็จะเป็นตลาดสดนะคะ ตลาดสด ทางซ้ายมือเราก็จะเป็นสถานีรถไฟนะคะ รถไฟยังไม่มาค่ะ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศการติดรถไฟตอนนี้รถจะเยอะมากเลย มาแล้วค่ะ ที่ อ้าว ข้ามได้ รถไฟไปแล้วค่ะ นี่มันการจราจรก็จะหนาแน่นเพราะว่า รถไฟไปแล้วก็รถก็จะเยอะ แล้วก็จะทำให้รถติดเล็กน้อยนะคะ เราจะถึงโรงเรียนแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่มาติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวถ้าเข้าโรงเรียนแล้วจะถ่ายดูบรรยากาศตอนเช้าว่า เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ยจะมีเด็กๆมาโรงเรียนกันหรือยังนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ